ผ่านมา5 ปีค่ะกลับมารับรางวัลเดิมค่ะพี่เป็นไงบ้างคะ
ครับ รู้สึกว่าดีใจมากนะครับ เพราะว่าเป็นสมัยที่สองผมก็ตื่นเต้น ก็นึกว่าตอนแรกก็แอบลุ้นในใจ แต่ไม่คิดว่าน่าจะได้สมัยที่สองเราก็เขินนะ แล้วก็ปีเนี้ย เพลงรถไฟขบวนแห่งความฝัน พวกเราก็ชอบกันเองอยู่แล้ว พอได้ติดชื่อชิงรางวัลก็รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกว่าเอ้ยเพลงที่เราชอบอ่ะ บางครั้งเวลาทำเพลงไปเราจะนึกถึงรางวัลอยู่แล้วว่าเฮ้ยสงสัยน่าจะเข้าชิงอะไรก็ว่าไปแบบฝันฟุ้งนะฮะ แล้ววันหนึ่งได้มาเข้าชิงจริงก็รู้สึกว่าโหแล้วได้รางวัลจริง ๆ เป็นเรื่องที่แบบว่าปีนี้นี่ค่อนข้างดีใจมากๆ เพราะว่า แอบคิดว่าจริง ๆ ความรู้สึกของเราเนี่ยคงไม่ได้เก็บไว้แค่พวกเรากันเอง
อืม
แสดงว่ามีคนเห็นเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าเพลงรถไฟเนี่ยน่าจะเป็นเพลงคลาสสิกประจำวงในอนาคตครับ
จริงๆมันมีความพิเศษแบบความแปลกใหม่ยังไงบ้างสำหรับเพลงนี้
ก็เพลงรถไฟขบวนแห่งความฝัน มันจะเป็นเพลงที่ว่าไปถึงแบบ อยากให้มันเป็นเพลงประจำยุคของหนุ่มสาว ที่กำลัง เข้าสู่รอยแยกของการดำเนินชีวิตฮะอาจจะคนจบใหม่หรือว่าใครที่กำลังมีความฝันแต่หลายคนน่ะทิ้งความฝันไว้ แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยการแบบตี safe อะไรเงี้ยฮะเพลงนี้จะเหมือนชวนขึ้นรถไฟที่แบบว่าไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นยังไง แต่ว่าขอให้เริ่มขึ้น แล้วท่านจะได้เจอแล้วก็จะได้ค้นพบตัวเองสักทีอะไรเงี้ยฮะให้กับคนวัยหนุ่มสาวที่กำลังแบบ รู้สึกว่า ห่วงหน้าพะวงหวังพะวงหลัง ให้ได้ขึ้นมาลองทำความฝันให้เป็นจริง
อืม
ถึงแม้ว่าอนาคตมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่เราก็จะได้รู้ตัวเองด้วยครับ
อืม
ใหม่ด้วย
ฮะ
ก็ซิงเกิลใหม่เร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีมิวสิกวิดีโอครับ
ครับ
น่าจะเพลงชื่อว่าจดหมายจากวันวานเป็นเพลงช้าเป็นแบบเพลงที่เศร้าที่สุดในชีวิตเลยก็ได้นะครับ
อืม
แล้วก็บรรยากาศแบบถ้าใครชอบการ์ตูนญี่ปุ่น ใครจะชอบแบบพวกอนิเมะต่างๆ โทนบรรยากาศจะคล้ายๆประมาณนั้น เพลงก็จะเป็นเพลงพูดถึงแบบ
ฮะ
เชื่อว่าทุกคนน่ะต้องเคยทำแบบจัดห้องนะจดหมายเก่าๆแฟนเก่าตกอะไรฮะ
อืม
แล้วมาอ่านน่ะมันก็สะเทือนใจ แล้วก็จะนึกไปถึงแบบบรรยากาศคนที่กำลังจะเลิกกัน วันนี้อาจจะตัวติดกันวันข้างหน้าอาจจะเป็นคนที่หายไปแล้ว
อืม
แล้วบางคนไม่ได้เคลียร์กัน บางคนก็ปล่อยให้ความรู้สึกแย่ๆผ่านไป มันก็เหมือนเป็นเพลงที่แบบเพลงขอโทษแฟนอะไรเงี้ยเพลงปรับความเข้าใจหรือว่าเป็นบรรยากาศอนิเมะ
ไม่เอาไม่ร้องไม่ร้องใจเย็นๆใจ
ก็ได้ ครับ เป็นเพลงที่ซาบซึ้งมากนะฮะ ก็ใช่ฮะก็ฟังเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย
อืม
คราวนี้ไม่ได้เป็นเพลงร็อกแล้วเป็นเพลงที่ฟังง่าย
อ่า
แล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยู่ในภาวะนั้นหรือว่าคนที่แบบผ่านเรื่องราวนั้นมาแล้วก็
อืม
น่าจะชอบเพลงนี้กันครับแต่ว่าอาจจะเศร้าหน่อย
อ่า
ฟังแล้วสะเทือนใจน้ำตาไหลข้างในใจอย่างเงี้ย
อืม
ก็เป็นไปได้
ชอบไหมชอบไหม
ชอบครับ
ชอบนะ
ฮะ น่าจะประมาณ
ต้นเดือน
ต้นเดือนพฤษภาครับคงจะได้ดูกันนะครับ
ฮะ
ครับ
โอ้ยสบาย